สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในช่องสกายสกาย2014 นะครับ วันนี้ผมจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสนะครับ แต่ตอนนี้ชุดไม่ค่อยได้นะครับ ขอชุดนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยครับ อันนี้ตรงไหน
ห้อยเลยครับ เอาเลยครับ ห้อยที่ต้นเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
ตกแต่งไปเลยครับ
ไม่รู้จะเปิดเพื่อเพลงอะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ
Happy New Year ไง
Happy New Year นะครับ คนที่อยู่ทางบ้านและคอยดูผมอยู่นะครับ ก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่ง
Subscribe.
ช่องสกายสกาย2014 นะครับ Merry Christmas ครับ บ๊ายบายครับ